ไอ้เหี้ยแมงมุม
ใครทักมาวะ
ไอ้เหี้ยแมงมุม
คนทักมากลุ่มเราปะ หรือว่าอะไร
โอ้โอ้ โอ้แมงมุมโอ้ยแมงมุม
ไม่ใช่
แมงมุม ไอ้เชี่ยแมงมุมไอ้เชี่ยแมงมุม ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เหี้ยแม่ง
ให้มันดี
ไอ้สัตว์
มือใครก็ได้ไปช่วยมันหน่อยกูเห็นมันแล้วทรมาน
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์อย่าเข้ามาเข้ามา อย่าเข้ามาไอ้สัตว์แมงมุมไอ้สัตว์แมงมุมไอ้สัตว์แมงมุมไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แมงมุม เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ โอ้ข้างหลังก็มีโอ้ย เลือดกูเหลือน้อยแล้วไอ้ที่เหลือครึ่งขีดเดี๋ยวโอ้ไปข้างหลังมันก็มาเพียบแมงมุมโอ้ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเชี่ย
เฮ้ย save
โอ้มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ฮะ
กูอยู่ในหลุม
หลุมเหี้ยอะไร
ตอนนี้
มึงขุดหลุม <laughs> เอาตัวรอดไว้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งจะเห็นกูอีกไม่นานนะทศกูอยู่ในกล่องเลยอะตอนเนี้ย
แล้วมึงแน่ใจเหรอว่าซอมบี้มันยังไม่มา
ก็ในหลุมอ่ะมันซอมบี้มันมาไม่ได้หรอก
นอกจากไอ้นั่นอ่ะไอ้แมงมุมอ่ะถ้ามึงเปิดช่องไว้หนึ่งช่องอ่ะให้แสงมันเข้า
อืม